ให้หมดเลย
จัดเต็ม
เอ๊ะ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 แป๊บนึง
โอ้ย นี่เอามาเทแล้วกันเนี่ย
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะทีมงานของมิยาบีบางพีด้วยครับพี่น้องฮะในกลุ่มของดีเจเจงครับให้เบียร์ดีเจมาอีกครึ่งลังขอบคุณครับมิยาบีบางพี อยู่สุรินทร์อยู่บุรีรัมย์อยู่ศรีสะเกษเหมือนกันนะทีมงานนี้ขอบคุณมากมายครับไปเช้าเลย ฝากก่อนฝากก่อน มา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  เย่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 
เบรกสุดท้ายนะครับผมชั่วโมงนี้ครับ
ดีเจอาร์ตประกาศตั้งเลย
เนี่ย
เราบันทึกเสียงอยู่ฮะอยากได้ยินเสียงดีเจอาร์ตประกาศสปอนเซอร์หน่อย
ยังไงช่วงนี้ชั่วโมงสุดท้ายนะครับผมต้องขอขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกับทีมงานบุรีรัมย์ดีเซลของเรานะครับ meeting ครั้งที่ 4 โซนสมุทรปราการ และก็โซนใกล้เคียงนะครับผม ขอบคุณไปยังอีซูซุกรุงเทพเซล ขอบคุณไปยังเสี่ยโบ๊ทลอซิ่งนะครับผม ขอบคุณเสี่ยอุ้ม โมยันฟิวนะครับตรงนี้กันเลย ขอบคุณไปยังบายบองยูนนะครับผมต้องการรถอีซูซุติดต่อบายบองยูนได้ ต้องขอขอบคุณไปยังอู่ช่างแก๊กบางปลา22 กันด้วยนะครับ ขอบคุณไปยังทีมงานพลไพศาลแบตเตอรี่แบตเตอรี่ดีๆต้องทีมงานพลไพศาลนะครับ ขอบคุณไปยังทีมงานแบงค์เฮเกอร์ขอบคุณไปยังสติกเกอร์นายยะนะครับ ขอบคุณไปยังอัญชวา
Take a journey back in time.
ขอบคุณไปยังเมนูแม็กซิ่งนะครับผมรวมไปถึงร้านโอเล่ไมคอม ขอบคุณไปยังทีมงานสายลิฟต์นะครับผม ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายไปยังประธานสายตุยประธานสายแก๊ส ขอบคุณทุกทีมงานกันเลยทีเดียวนะครับผม ขอบคุณรวมไปถึงขอบคุณไปยังประธานโอเล่นากาโตะครับ รองยวดแล้วก็ที่ปรึกษาโน้ตนะครับผม แล้วก็ที่ขาดเสียไม่ได้เลย ต้องขอขอบคุณพี่น้องบุรีรัมย์ดีเซลทุกคนทุกท่านกันเลยทีเดียวนะครับผม พร้อมแล้วเตรียมตัวเตรียมตัว จัดไป